ก็ก็คือสว่างมามาเด็กเฮ้ย
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้น้องบีเอ็มกับพี่บอมจะมาทำอะไรครับ
เรามาทำไดโนเสาร์
รีวิวไข่
โอ้จะมารีวิวไข่เซอร์ไพรส์
สุ่มไข่
แต่
ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์อันนี้นะคะ
เออ มีอะไร
เราจะไม่รู้เลยว่าข้างในเนี่ย
สักอย่างหนึ่ง
เราแกะมาเราจะได้ไดโนเสาร์อะไรนะคะทีนี้เดี๋ยวให้เด็กๆมาลองแกะกันดูเอ็มเลือกก่อนเลยครับ
ไดโนเสาร์ กล่องอันนี้
อันไหนครับ
อันนี้
อ่า
แบ่งกันนะ
แบ่งกันนะถูกต้องครับ อ่านั่งดีๆครับ
ตรงกลาง
เอ๊ะ
โอเคแม่เลื่อนเก้าอี้ให้
แบ่งกันนะ
แบ่งกันนะครับ อ่า
แบ่งกันนะ
โอเค มาแม่ช่วยน้องบีเอ็มแกะไหมครับ
ไม่ช่วย ช่วย
อ่าช่วย
แบ่งกันนะ
ใช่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 หนูต้องย้ำพี่เยอะก่อน
แบ่งกัน
โอเค
แบ่ง อืมเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
แกะเลย อ่า
เฮ้ย
อื
เฮ้ย
ม สวยไหมครับ
กดเทป
สวย
สวยใช่ไหมครับอ่าแม่เป็นได้สีอะไรเนี่ย
สวย ทิ้งเลยทิ้งเลย
แม่เป็นได้สีเขียวดึงเลยพี่บอมไม่ต้องกลัวขาดครับโอ
แม่
้
เบรกหน่อยแม่เบรกหน่อย
ได้ครับแกะได้ไหมครับ
สีเขียว
ไม่ได้อะแข็ง
สีเขียว
สีอันดานะเนี่ย
อ๋อ หนูรู้จักด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อย
อ๋อ มาเดี๋ยวแม่แกะ
สี
ไข่
ให้
เขียว
อะไร
สีเขียวถูกแล้ว
สีเขียวถูกแล้ว โอเค
ไอ้สีนั้นดำเปล่า
ของน้องบราวน์โอ้ใช่ใช่
บ้า ดับฟ้าไข่ดับฟ้าไข่เป็นลูกใจลง
ค่ะ
ได้ค่ะ
จาก
อ่ะ อันนี้ของพี่บอม อันไหนของน้องบีเอ็มนะ
อันนี้
อ้าว เมื่อกี้น้องบีเอ็มเลือกสีนี้ไม่ใช่เหรอครับ
เลือกสีนี้เลือกสีนะ
เอ๊ะต้องทำยังไงนะ
กินเลยกินเลย
แกะตรงนี้ก่อน ใช่ไหม
เออ ใช่ไหมอ่ะ
แล้วก็ทำแบบไหน แล้วก็ดึงเหรอ
นี่มันต้องดึงอันนี้สองอันแล้วมันก็แบบมันกระชากออกมา
อ๋อ กระชากยังไงเนาะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ แกะอันนี้ด้วยอ๋อเหมือนเป็นลูกข่างอะเหรอลูก ใช่ไหม
แกะแกะนี่หน่อย
ใช่ใช่
อ๋อ เหมือนเป็นลูกข่างเหรอ ไหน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 แม่ลองทำดิ
เบนลองทำที
อืม
เบนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะขอดูสีเขียวหน่อยบ้าว
นี่แม่เบ้นกับน้องบีเอ็มก็ยังเล่นไม่เป็นนะคะ
บ้าวสีเขียว สีเขียว
อ๋อ อ๋อไปนะ
เฮ้ย มันมีไฟอ่ะ มันมีไฟด้วย
มันเล่นแบบไหนนะเฮ้
ดูไฟหน่อย
เอ๊ะเล่นยังไงนะ อ๋อเนี่ยเขาให้สู้กันน่ะ อ่าเมื่อกี้แม่เบ้นน้องบีเอ็มแล้วก็พี่บอม ไปหาวิธีเล่นมาแล้วนะคะ นี่คือไดโนเสาร์ทั้งหมดที่เราได้มาสองตัวนี้เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นทีเร็กซ์อ่าเดี๋ยวมาให้พี่บอมกับน้องบีเอ็มเล่นให้ดูนะคะ
เลยไหม
ว่ามันเป็นยังไง สรุปแล้วมันเป็นลูกข่างไดโนเสาร์นะ
หนาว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 
ตาย
คะ ใช่ไหมน้องบีเอ็ม
ใช่ครับ
โอเค ให้น้องบีเอ็มกับพี่บอมเล่นให้ดูมา
เล่นเล่นให้ดูแม่
อ่ะครับอ่ะเดี๋ยวแม่เอากล่องลงก่อนนะครับ
แม่เล่น
โอเค
ไปไปไหมอ่ะ
อ่า
ไปไปไปนะ
หนูอยาก
จับอย่างนี้แล้วก็ดึงฟิวอ้าวไม่ไปเลย ไหนแม่ลองดึงคนเดียวสิทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ยังไม่เคยเล่น อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้
นี
เดี๋ยวแม่เอาให้ครับ
่ได้แล้ว
อ่า
แมวแม
แม่เอาให้
วแมวแม
อ๋อ ถ้าเกิดมันชนแบบ
ว
แบบเนี้ย มันผมว่ามันจะมีแสงอะไรเงี้ย
นี่
แมว
อ้าวดับเลย
แมวหน่อย
ได้ครับได้ได้ได้มา
อันนี้
ชอบไหมครับลูก
พี่หมุนกี่ทีก็ไม่มีไฟ
ลองเปลี่ยนตัวพี่บอม
อ่า
น้องเบียมชอบไหมครับ
ใช่
เจ๋งไปเลย
ดิ่งไปเลยของเล่นไดโนเสาร์
ของเล่นไดโนเสาร์โอ้โหอ้าวหนึ่ง
นี่ มันก็ไม่มีไฟอยู่ดีอะ
ไหนแม่ อ้าวหนูอย่าเพิ่งนี้ เดี๋ยวให้พี่บอมทำเดี๋ยวแม่ลองชนกับพี่บอมหน่อย
ทำกับพี่เราหน่อย
ครับ อ่า เดี๋ยวชนกับพี่บอมให้พี่บอมทำ
เอาละเอา
เดี๋ยวหนูขโมยฝาพี่ทำไมอ่ะ
นี่หนูเอาอันนี้ อันนั้นให้พี่บอมหนูเอาอันนี้
เอาอันนี้
ครับ นี่อันนี้ตัวนี้
เอาอันนี้
ครับ
เอาอันนี้
อ่าพี่บอมลง พี่บอมลงก่อนโอ้โห
อื
อย่าพึ่งนะครับ
ม
เราจะชนกันตอนไหน
อย่าพึ่งจิ้มนะครับ ห้ามจิ้มนะครับ ดูสวยไหมครับ
อันตราย
โอ้โห
วิ่งได้เลย
มันไม่โดนกันเลยอะมันอยู่นิ่งๆอ่ะ
อ่า อ่าจับได้จับได้ โอเค
มันอยู่นิ่งๆกับที่เลย
อ่า บอก
เจ๋ง
บอกเพื่อนๆ น้อง BM กับพี่บอมรีวิวเสร็จแล้วนะคะ
เขา
น้องบีเอ็ม
เดี๋ยวน้อง BM กับพี่บอม
แล้ว
ขอตัวไปเล่นลูกข่างก่อนนะคะ อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ
บ๊ายบา
บอกเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามชมน้อง
ย
BM ด้วยนะค
คร
อย่าลืมติด
ะ
ับ
ตามน้องบีเอ็ม
กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้น้อง
น้องบีเอ็ม
BM ด้วยนะคะ
นั่นน่ะใครนะเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ย
อ๋อครับ โอเค
ใครใครไดโนเสาร์เนี่ย
ไปบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายก่อนเร็ว
บายบายบายบา
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายกดติดตามด้วยน้อง
ย สมองดีเลย
โอ้กดติดตามด้วยน้อง